กันครับ ยางงามเลยครับ ก่อแดงครับผม นี่ใสสวยครับ ใสงามเลยครับ ดูครับ สองดอกยางงามเลยครับ โอ้ย โอ้ ใสสวยเลยครับ เอ้ย อุ้ย ใส่นี่ครับผม โอ้ สุดยอดครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนทุกท่านแหละครับผม ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาสู่ผู้สู่คนแหละครับผม วันนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่าครับผม เข้ามาช่วงบ่ายครับผม ก็ไปลุ้นไปเบิ่งกันอีกคือเก่าครับ ว่าสิได้สิพ้อสิหมานเห็ดหยังแหน่ครับผม ช่วงนี้ก็เห็ดออกบ่หลายปานใดครับ ก็ว่าสิได้สิหมานบ่เนาะครับผม สิพอได้แกงบ่ครับผม ไปลุ้นกันครับผม ไปกันเลยครับผม เห็ดก่อแดงครับ ดอกแรกแหกหมานครับ เข้ามาเห็ดช่วงบ่ายครับมื้อนี้ โอ้ ดอกงามเลยครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ลมมาแฮงหาครับเดี๋ยวนี้ ดูครับ ดอกงามเลยครับ ครับ แนมไป อู้ย ครับ พ้ออีกสามดอกเฮียงกันครับ ยางงามเลยครับ ก่อแดงครับผม นี่ใสสวยครับ เอาอีกดอกครับ อีกดอก โอ้ย ดอกครับผม ใสงามเลยครับ พ้ออีกแล้วครับผม โอ้ย ดอกนี้ก็ใสสวยกันครับผม โอ้ย เห็ดก่อแต่ละดอกครับผม ดอกงามนะครับ ใสเต็มตาเร็วครับตัวนี้ พ้ออีกแล้วครับผม โอ้ย สองดอกเฮียงกันครับ เอา ฝนก็สิตกพอฝนครับผม โอ้โหครับ สองดอกยางงามเลยครับนี่ โอ้ย มีแต่ใสสวยครับ ครับผม อีกดอกงามนะครับ ได้เกือบ 10 ดอกแล้วครับผม เอา ถัดกันไปก็มีครับนี่ อุ้ย ครับ นี่ดอกงามเลยครับผม ครับ คุ้มนี่พอแล้วครับผม แต่กันมา โอ้ ดอกงามคือกันครับ ดอกสวยเลย ก่อแดงแกงหวานครับผม โอ้ มีใส่ครับ โอ้ ครับ พ้ออีกแล้วครับ โอ้ ดอกงามเลยครับ ดอกนี่ ยางงามคือเก่าครับผม โอ้ย แต่ละดอกครับ สวยๆ เลยครับ ฝนก็เริ่มตกแล้วครับผม เริ่มพลิ้วมาแล้ว เอาอีกดอกครับผม โอ้ สวยๆ ครับ เสียงฝนก็มาแล้วครับ สิได้เก็บส่ำใดครับ พ้ออีกแล้วครับ อู้ ฝนสิมายังพ้อครับผม ดอกไงเลย อุ้ย ใส่นี่ครับผม โอ้ สุดยอดครับผมนี่ ถัดกันมาอีกดอกงามๆ คือเก่าครับ นี่ไปพ้ออีกแล้วครับ ข้างหน้าผมครับ อุ้ยครับ ใส่สวยคือกันครับ อีกสองครับ เสียงฝนก็มาครับ เสียงฝน อุ้ย ดอกที่สวยครับ เนี่ย รุดมือ ดอกบานข้างใน อีกดอกครับ โอ้ย อีกดอกงามครับมัน ครับ พ้ออีกดอกครับ ฝนก็ตกลงมาครับ ดอก ถืกฝนยังดอกงามครับผม ช่วงบ่ายครับ ดอกสวยๆ เลยครับ อีกดอกน้อยครับ อีกดอกครับผม โอ้ย มีเจ้าของมันอยู่ครับนี่ เหลือครึ่งหนึ่งครับผม โอ้ย ดอกนี้ครับ ใส่สวยกันครับผม ดอกงามๆ ครับ หักกุกเลยครับ พ้ออีกแล้วครับผม โอ้ งามเก่า ก่อแดงครับผม โอ้ ถืกฝนครับ พ้ออีกดอกอยู่ข้างในครับผม โอ้ ดอกงามเหมือนกันครับ โอ้ ใส่สวยเลยครับ พ้อเห็ดปวกตาบกับบัดนี้ โอ้ย สองดอกงามๆ เลยครับ โอ้ ใส่สวยเลยครับ งัดขึ้นเลยครับผม โอ้ยครับ พอดีแกงเลยครับ แกงใส่เห็ดก่อครับ คุณครับ สองดอกเป็นไงเลยครับ ครับผม ผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ ได้เป็นเห็ดก่อครับ เห็ดก่อแดงครับ ดอกสวยๆ แกงหวานเลยครับผม มีแต่ดอกงามครับ มีใสสวยครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณทุกคนทุกท่านแล้วครับผม ที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ถ้ามักคลิปก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เพื่อจะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ครับผม จากช่องเลาะอีสานครับผม สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม